ที่ปู่นาคพระวงมาตั้งแต่เมื่อวานนี่จนบ่ใครสำบายเพราะปานไหน คืดหลาย เพราะว่าคนทั่วโลก เขาฝากความหวังไว้กับปู่นาคผู้ใดมาฝากความหวังไว้กับพ่อนะฝากความหวังไว้กับพ่อนะ พ่อเลขออก26ปู่นาคคลายความกดดันเลย
สวงว่ารถบ่ปู่
สวงว่าโลดบ่นี่ขึ้นไปอย่างเดียวขึ้นยากมองเดียวนี่บ่นี่ขึ้นยากสิหาเงินไปซื้อบั้งไฟกับยาง <laughs> หาเงินไปซื้ออะไรฝาก FC แฟนช่องเด้อซอยปู่นาคแน่ว่างวดนี้ปู่นาคไม่ได้โดนแสนเหมือนงวดก่อน ปู่นาคโดนแค่หลักหมื่น โดนแค่หลักหมื่นก็ฝาก FC แฟนช่องไว้นั่นล่ะ ซอยซื้อบั้งไฟซอยทำบุญรับรองว่าปู่นาคบ่รั่วไหลไปไส กำหนดการที่สิไปแบกบั้งไฟปู่นาคก็นั่งเห็นแล้ว นะกำหนดมือได้แล้วเรียบร้อยพร้อมแล้วมือสิไปนั่งเอาก็เห็นแล้วนะพี่น้องนะเพราะว่าคันสิย่างย้ำแล้วก็สิไปนั่งเอามันสิเมื่อยโพด
จ้า
มันสิบ่มีพลัง กำหนดการให้ก็ได้ วันเสาร์ที่26สิย่าง
26เดิน
26เดิน เดินแล้วก็สินอนพักอยู่พุ่นอยู่ได้พอสิจำศีลอยู่พุ่นเลย
ค่ะ
26 27 28เช้าวันที่28เป็นมื้อวันจันทร์นี่เนาะ เช้าวันที่28วันจันทร์ นั่งขอเลขเที่ยงตรงเหมือนเดิม
วันที่28มื้อปล่อยแม่นบ่ปู่
มือปล่อย 28
เที่ยงตรงเหมือนเดิม
26กับ ฝาก FC แฟนช่อง YouTube ก็ไปถ่ายให้น้ำแน่เพราะได้เบิ่งไว้เป็นหลักฐานแน่ผู้ใดว่างก็ไปให้น้ำแน่เด้อเพราะวันนั้นสิไปจำศีลอยู่3คืน26
26
27 28
เที่ยงตรง
26
เที่ยงตรง28เที่ยงตรงเหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้อง ฝาก PFC แฟนช่องไว้น้ำแน่ผู้ลางคนก็มาถามว่าได้ต่อบ่ท่านได้ฝันเลยฝันก็บ่เอา ฝันก็บ่เอาเอาไว้ก่อนเด้อผู้ใดโทรมาก็ได้พูดน่ะนางเกตูเบิ่งว่าสิว่าจังไดเอาฟังนะพี่น้อง ฟังเบิ่งว่า
ฟังไลฟ์สดนี่ได้บ่ปู
ฟังไลฟ์สด
บ่ได้
ว่าจังได
หมานบ่หมานบ่
มานอยู่หักบ่ได้หลายงวดนี้อีหลา มึงจะเป็นเจ้าได้ยินข่าวว่ามึงเป็นเจ้าภาพบั้งไฟผู้เดียวเจ็ดบั้งบ่
เอาอันซื้อไว้แล้วดิปูแต่ว่าบ่ทันนั้นบ่ทันได้พ่อเจ็ดบังแหมแต่ว่าคันนับบังน้อยนำก็พ่ออยู่
โอ้ที่เอามาโฮมกันรวดมึงได้มาแสดงก็เอามาโฮมกันเด้อกูกำลังทำช่องกำลังสัมภาษณ์กูอยู่
เอาซ่องกำลังสัมภาษณ์บ่
เออ
เอาอันปูได้มือไปนี่กำลังไลฟ์สดอยู่คือกันปูได้มือสิมาอีกมาวัดพระธาตุหนองหมักมื้อใดให้พี่น้องเพิ่นได้ยินนำนี่
วันที่26จะไปเดิน ธรรมยาตราจากวัดดอนโพ เช้าวันที่ 26วันที่26
จะยาก
27จะจำศีลอยู่พุ่นละวันที่28เป็นมื้อนั่งเอา
วันที่28เป็นผู้เป็นมือนั่งเอาเลขแต่ว่า
เที่ยงตรงเหมือนเดิม
วันที่ 26
วันที่26ยัง
เที่ยงตรง
เที่ยงตรงมาเริ่มเลยล่ะโอเคโอเคโอเคบอก FC เด้อ
จ้าจ้าจ้า
จ้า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  นางตูพี่น้อง <laughs> ผักอีตู <laughs> มันใส่แกงมันหอมอยู่ <laughs> เด้อพี่น้องเด้อวันที่26ปู่นาคไปจะไปเดินธรรมยาตราเนาะพี่น้อง คาดว่าสิประมาณจาก30โลนี่แหละมั้ง ก็สิไหวอยู่ดอก
โอ้
โอ้30 โล
บุ
30 โลบ่
ย วันนั้นมันอยู่ไสจ้า
อยู่ในกลุ่มว่าเลยผมว่า
กลุ่มภาวะมานี่มันจะกิโลนี่มีแม่กลุ่มภาวะมาวัดเท่านี้
เท่าใด
มาที่บอกกู34หรือ35โลนี่แหละ
อืม
จากผมว่ามา
เนอะ
35ซั่น
มา
35โลจากกลุ่มภาวะมาวัดนั่นน่ะ
โอ้
น้อง
ไปน้องมัดนี่บ่ถึง
อืม
ประมาณ
10 กว่าโลปู
10กว่าโลนี่ล่ะ
อ๋อก็แสดงว่าอยู่ประมาณ20โลเนี่ยเพราะว่าออกจากวัดไปสิประมาณ5โล
จ้า
การทำบุญหนึ่งบังไฟหนึ่งพี่น้องแล้วถ้าสิเฮ็ดดอกเพราะว่า บังคับจิตใจใครไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
คือจังผู้นาคเคยบอกล่ะคนสโลบายว่า ถ้าได้แล้วทำบุญจะได้มีทุนต่อ
ค่ะ
เนี่ยพี่น้องทำหน่อยทำหลาย50บาทก็ดีใจผู้ลางคนเขาเจ้าได้5บาท5บาทเป็นเงินเท่าไหร่ปู่นาคบ่รู้แต่เขาเจ้าโอนมาให้ปู่นาค50บาท
อ๋อ
ก็ยังดีใจในพี่น้องปู่นาคก็ดีใจ
เพิ่นร่วมทำบุญ
ร่วมทำบุญคอยร่วมทำบุญนำเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องบ่ต้องห่วงปู่นาคเบิ่งว่ามันเท่าใดเท่าใดแล้วปู่นาคถวายวัดเหมือนเดิมนะพี่น้องเพราะว่าวัดยังอีกหลายเด้อพี่น้อง วันนี้ว่าหันก็ไว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์วันนี้ก็สิโฮมสร้างอย่างเดียวเพราะว่าจะต้องก่อฐานขึ้นซะก่อน เฮ็ดฐานขึ้นซะก่อนพระองค์นึงนี่เพราะมันน้อยๆตันเด้บัดนี้ ถ้าฐานบ่แข็งแรงก็บ่ได้นะพี่น้องเนาะเงินทุกบาททุกสตางค์พี่น้องจะต้องไปซื้อปูนซื้อเหล็ก ซื้อปูนซื้อเหล็กยังบ่แล้วเด้บัดนี้ค่าช่างนี่ <laughs> ต้องค่าสร้างอีกเด้
มันหนักค่าสั่ง
มันหนักค่าสร้างแหละยังบ่ทันตรวจลอตเตอรี่พาวันนะสาธุไอ้ถึงรางวัลที่2วันรางวัลที่1ผ่านไปแล้วล่ะ ไอ้ถึงรางวัลที่2รางวัลที่ผู้นาคนั่นล่ะถ้าได้รางวัลที่2ที่3ที่4ที่5นี่ ค่อยเป็นสเต็ปสเต็ปคือวันนึงนี่แหละวันนึงบ่ได้ยากเพราะว่ามีเงินแสนอยู่ในกระเป๋าถือว่าน่ะ นี่ก็สิได้ลงไปกรุงเทพวัน ที่เท่าไหร่แล้ววันที่10ที่18 18นี่ก็สิลงกรุงเทพแล้วเนี่ย18 18 19 20ขึ้นมาผู้นาคก็จะได้ขึ้นมานะพี่น้องเนอะเพราะว่าต้องทำตามสัจจะวาจาที่ให้ไว้กับคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเต็ม นะพี่น้อง เพราะว่าผู้นาคนับถืออีแม่เพิ่น ขอจังใดได้จังสั้นลูกไปหยังทำหยังก็ได้ เพิ่นก็ลองเบิ่งงวดเพิ่นว่าสิไปบ่ได้ไปอีแม่ถ้ามันไปมันสิได้เข้า3ตัวบ่จังใด มันก็เลยว่าบ่ได้ไปลูกขออีกจักงวดก่อน <laughs> ลูกขออีกจักงวดก่อนก็เลยว่าจังซี่
ขอค่ารถก่อนเนาะปู่
ขอค่ารถ ขอค่ารถก่อนก็เลยว่าเอ้า
ขอค่ารถก็ได้แต่ค่ารถ
แต่ค่ารถ ถ้าได้ก็สร้างพอตั้งใจไว้แล้ว
จ้า
ถึงจะได้มากได้น้อยก็ต้องลงไป
จ้า
เพราะว่าไปแล้วสิช่วงได้บัด
อืม
สิช่วงเด้สิช่วงว่าคือจังวันนึงคือนั่งคืออีแม่ เข้าให้กูบ่เนาะคนทั้งโลกก็มากดดันอยู่แต่กับกูเด้เนาะ
ช่องมันหน่อยๆเนาะปู่
ห้องบ่มันน้อยๆมาท่านี้ พอเลขออก26อีแม่เอ้ยป่านเขาตอนเขาออกซิเจนแล้วบัดนี้เขาฉีดยาให้มันซวงว่ะทีแม่
ช่วงวะ
<laughs> มันซวงว่ะซวงว่ะซวงว่ะก็เลยว่าโอ้ยดีใจหลายถึงจะได้น้อยแต่ก็ดีใจ อย่างน้อยๆคนรอบข้างคนใกล้ชิด
ค่ะ
แม่น
คนรอบข้างคนใกล้ชิดผู้นาคแม่บายสีอีแม่บายสีอีแม่เฒ่ายายเฒ่าซุมหมู่เนี่ยดีใจแฮงผู้นาคดีใจแฮงเลยว่ายายเฒ่าแล้วถือ
นี่ล่ะ ดีใจแฮง แม่น
เพราะผู้นาคที่ตูนยายไปยังไงก็ไปนั่งเฝ้าเจ้าคอเจ้าคอเจ้าคออยู่ได้กันหมดทุกคนได้หลายกระมูพร้อมนี่นะ <laughs> ได้หลายกระมูพร้อมก็เลยว่าดีใจ
ผู้แต่งขันเนาะ
เออนั่นล่ะ
ผู้แต่งขัน
มี
ผู้แต่ง
ให้
แต่เล่าน้อยผู้แต่งให้
ขัน เล่าผู้แต่งเป็นผู้นำทำตามเป็นผู้นั้นผู้นี้ยังว่าดีใจโอ้ยดีตนเนาะพี่น้องขอบคุณเนอะ
ค่ะ
FC แฟนช่องครับที่เขามาติดตามปู่นาคปู่นาคทำได้แล้ว2งวดติดต่อกันแล้ว งวดที่3จะตามมาถ้าพี่น้องเป็นกำลังแรงแช่แรงใจซอยเหลือปู่นาคเฮ็ดจริงทำจริงได้เท่าไหร่ปู่นาคจะเอาไปถวายท่าน บ่เอาไว้พอไปอย่างที่จะแบ่งไว้เฉพาะญาติพี่น้องที่ว่าทำบุญกับพ่อพอไปอย่างที่ปู่นาคซื้อยากินเด้ <laughs> จะเรียกว่าเบาหวานความดันเด้ <laughs> มันมาเป็นละลอกเป็นละลอกเด้
เว้ากับหมู่อยู่
เออ
เลขปู่นาคนี่คันได้เข้าติดต่อถ้าเบิ่งเด้อว่าซั่น
<laughs> งวดหน้านี่ ว่ามันคักอยู่นี่แม่พอไปอย่างที่ งวดแรกที่ได้3ตัว3ตัวต้นเนาะฝันว่าได้สร้างบ้าน เขายกบ้านลอยอยู่ เอ้าเขาบอกมาไว้นี่บ้านปู่นาคก็ไปเอามาไว้เนี่ย แต่เมื่อคืนนี่ฝันว่า ได้ทำบ้านแล้ว เป็นบ้านหลังบางใหญ่บ้านไม้เสาต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่
ฝันดีแล้วตัวนี้
ฝันดีแล้ว
ฝันต่อไว้แล้ว
ก็ ฝันต่อวันแล้วก็เลยคิดว่า กูต้องทำได้เพราะว่าหันบ้านยังรออยู่บัดนี้กูฝังหลักลงดินแล้วบัดนี้เหลือแต่กูสิก่อ ความคิดในใจแต่บ่ปากให้ผู้ใดเด้บ่บอกให้ผู้ใดฟัง มานั่งอยู่กับเจ้าของถ้ากูฝันแบบนี้นี่กูต้องได้หมายความว่ากูสิลงหลักปักฐานในการสร้างพระพุทธรูปใหญ่เนี่ยเริ่มสิได้แล้วก็เลยวางสิความคิดในใจบ่บอกผู้ใดเด้แม่พอเป็นหยังที่ ย่าน พระเจ้าก็สิมาตีเอาความฝันเฮาอีกก็สิยากไปอีกคือแปลคือบ่หั่นแหละ
ค่ะ
สิหลายไปอีกติ
หลายไปอีก คันพ่อใหญ่แล้วบ่มาซิมใส่บอกว่า85นั่นแต่โอ้คือสิพากันได้หลายคักอยู่
แม่น
จะมาอีกเด้อพ่อใหญ่ก็สิไปจำศีลกัน3คืน สินั่งเอาเท่เดียวอยากมาอีกต่อเพราะเป็นหยังที่ อยากให้พี่น้องได้แจ้ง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 กันจังซี่ล่ะถึง 3 ตัวถึงมันสลับกันหางเดียวไปจังซี่พ่อเลย
หางเดียวเนาะปู่ ค่ะ
โอ้คัน 85 มานี่นับบ่ถือคือกันนะปู่เอ้ย
บ่ต้องมีหยังหลาย แม่น ผู้น่าคืออยู่คือไกล
ไปเน้น85
เน้นแฟนนะ
ผู้ใดก็เน้นเบิดเหมือน85ล่างมันเป็นตาเสือแต่นี่เนาะนอนอยู่ดีๆมา
มาซิมใส่หูติ
เฮา เหมือนอยู่เนี่ย85เนี่ย มันเป็นจังซี่เลยว่าจังซี่
หรือมันสิออกมื้อนี้อีกว่านี่รอบ